สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซัมซุง Chic Republic Furniture Ambi Pur
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แคมเปญของเราในวันนี้นะครับ และแคมเปญของเราในวันนี้คือ พวกคุณทุกคนต้องเดินแบบบนเรือลำนี้ครับ Wonderful Pearl Cruise ครับ
ถ้าเป็นเดินแบบหนูไม่กลัวใคร ทีมอื่นเนี่ยยังสู้ TeamLukkade ไม่ได้
โดยที่ทุกคนต้องเปลี่ยนชุดคนละ2ชุดครับ และชุดแรกที่คุณต้องใส่มาจากพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ และชุดที่2มาจากสัญชัยครับ วตาดิกะ และชัยโกเลเบิลครับ น้องกวางคือผู้ชนะในมาสเตอร์คลาสรอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องกวางมีสิทธิ์เลือกให้ทีมไหนเดินก่อนหลังครับ
คือกวางก็เคยอยู่ทั้งทีมแรกแล้วก็ทีมสุดท้ายมาค่ะ กวางรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ กวางก็เลยเลือกให้ กวางเป็นทีมแรกแล้วกันค่ะ
ทีมที่2
เป็นทีมพี่บีค่ะ
TeamBee ครับ สุดท้ายคือ TeamLukkade นะครับ
ค่ะ
หนูว่าเขาอาจจะเลือกผิดก็ได้นะ แต่เขาคงมีความมั่นใจ ไม่งั้นเขาไม่เลือกทีมตัวเองเป็นทีมที่หนึ่งหรอก
เขาต้องรู้โจทย์มาก่อนหรือเปล่า ถ้างั้นเขาไม่เอาเขาเองเป็นทีมแรกหรอก เพราะคราวที่แล้วเขายังเอาทีมหนูเป็นทีมแรกเลย
ทีมที่เดินทีมแรกมีสิทธิ์ที่จะเลือกชุดก่อนนะครับ
ทีมหนึ่งนี่แหละ โอเค โอเค ไม่เป็นไรให้อภัย
กฎกติกาคือพวกคุณต้องเดินแบบ2ชุดครับต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติ และทีมที่ชนะคือทีมที่เดินแบบได้ต่อเนื่องและสวยงามที่สุดครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้พวกคุณไปเลือกชุด เชิญครับ
เราว่าเราเลือกชุดไทยก่อนดีกว่าป่ะ
เออเลือกชุดไทยก่อน ฉันว่าชุดเนี้ยสวย หนักด้วย
ไม่แต่ว่าถ้าเราพูดอันนี้สวยมากเลยนะ
เจสซี่ เจสซี่อย่าลืมว่าเจสซี่ต้องเปลี่ยนชุดเร็ว แล้วก็กว่าจะลากลงบันไดลงมาตรงนี้ แล้วก็ชุดนี้มันยาวไปมันจะเปลี่ยนยาก
ความยาวหนูก็ว่าเดินได้หนูว่าโอเคกว่าตัวนี้สำหรับหนู
เจสซี่ว่ามันสวยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ยาวข้างหน้า มันยาวแค่ข้างหลัง แล้วเจสซี่ก็ดูเหมือนว่าเคยใส่ชุดยาวแล้ว ก็แค่เตะผ้าไปข้างหน้า แล้วก็วางขาลง
พี่ที่สองเอาเซตนี้ไหม
เฮ้ยเส้นนี้สวย
เซตนี้ดีกว่าพี่จูน
สัญชัยถ้าเช่าสัญชัยอันนี้ก็โอเคนะดูดิ
อันนี้มันหลายชิ้นเกินอะเข้าใจไหม
ไม่แต่นี้ก็ง่ายนะแค่รูดซิปขึ้นไปเลยนี่
ไม่เจสซี่ดูชุดอื่นสิคะ ชุดนี้กว่าจะใส่กางเกงกว่าจะใส่เสื้อกว่าจะใส่กระดุมเจสซี่ต้องดูอันที่มันใส่ง่ายเว้ย
เจสซี่ก็ว่าอันนี้แต่ถ้าพี่กวางว่ามันใส่ยากมันก็ใส่ยาก
มันใส่ยากไงเพราะว่ามันหลายชิ้น
แต่มันมีคนช่วยนะเราไม่ได้ใส่คนเดียวอะ
พี่กวางไม่เชื่อใจเจสซี่หรอคิดว่าเจสซี่เลือกผิดหรอเพราะอายุแค่16
เวลาเรามีปัญหากันเรากล้าพูดความคิดเห็นของกันอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบ
แต่เจสซี่ก็เดินแบบมาก่อนถ่ายงานก็ถ่ายงานมาก่อน
เอาอันนี้นะ น่ารักปะ
นี่ตรงนี้ด้วยชุดไทยก็ตรงนี้ด้วยนะ ต้องดูด้วยนะมันใส่ยากไหม
อุ้ยอุ้ย ไหนตะเข็บอะหรือว่าเอาหัวใส่เข้าไปเลย
เนี่ย
หายากมากเลยอะ
มันใส่ง่ายอยู่มันใส่ง่ายอยู่ทุกคน
ขอแขวนเลยนะคะใส่ชุดนี้ไม่แคร์ค่ะ <laughs> คนนำใส่ชุดไหนก็สวยนะพี่จริง
ๆถ้าเกิดใครแบบนมใหญ่ไปหรือนมเล็กไปหรือไม่เท่านั้นเราก็แบบต้องดูความสะดวกสบายอะทุกคนถ้าเกิดเราจองขึ้นไปก่อนแล้วมันไม่เข้ากับใครนะเราก็ดูกันนะช่วยกันดูกัน
ฉันคิดว่าโอเคถ้าเกิดเรามีสิทธิ์ได้เลือกเราก็ต้องอะไรที่มันเหมาะสมกับเราทำให้มันง่ายขึ้นทำไมต้องทำให้ชีวิต complicated you can make it easy make it easy
สำหรับชุดนะคะก็เหลือไว้ให้แบบ ไม้แขวนเสื้อนี่เคว้งมากหนูแบบโอ๊ยจะเหลืออะไรให้ฉัน
อันนี้เหมาะไหม ตรงๆ
อันนี้โอเคไหมอันนี้มันเป็นชุดจำใช่ป่ะพอจำเสร็จแล้วถ้าเราผอมเกินอะมันจะไม่จำแต่อันนี้มันแบบ มันไปเลยอ่ะไม่รู้เดี๋ยวโอเคเราเห็นชุดแล้ว
ก็จากที่ดูชุดอ่ะมันก็ดูใหญ่ๆยาวๆทีมอื่นเขาอาจจะตัวเล็กๆเตี้ยๆเปล่าเขาก็เลยคงแบบกลัวชุดยาวเหลือไว้ให้แค่นี้
แต่ไม่เป็นไรอ่ะต้องทำให้ได้ทีมคุณแม่
เบี้ยวไปนิดนึงนิดนึง ขากลับเจสซี่เดินกลางเลยประกอบล่างมาเลยค่ะ สง่าสง่าเจสซี่กลางเลยนะ กวางกับจูนไปข้างๆนิดนึงนะ พอพอพอไม่ต้องเยอะสวยค่ะ1 2 3ฮึบ ไปใช่น้อง เราจะสร้างความตะลึงให้กับผู้ชมก่อนโดยการน้องปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลย
เพื่อนๆทุกคนไปอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยสองคนฟัง บอกว่า concentrate ไงอย่าให้พี่ดุดิ เดินออกมาเดินเปิดฟังเพลงปังปังขอปังปัง standing เดินไป เดินเร็วกว่านี้ขอแซ่บๆขอแซ่บๆ pose ขอ attitude แรงๆ แล้วเดินกลับกลางนะอย่าเดินเบี่ยง เดินกลางกลับกลางนะคะ pose แรงๆ หลังตรงๆแพรวหลังตรงๆขอแรงกว่านี้ขอเดินเร็วเดินเร็วดูเท่าพี่เดินให้เร็ว เร็วกว่านี้เร็ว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  ขอเดินเร็วๆเท่าพี่มันต้องเดินเร็วมากไม่งั้นมันจะน่าเบื่อแล้วมันไม่น่ามานี่ก่อนแพรว concentrate พี่เริ่มดุแล้วนะ1 2 3เดินเปลี่ยนนับในใจ1 2 3เปลี่ยน1 2 3เปลี่ยนสู้กล้องสู้กล้องกว่านี้ inner ขอ inner attitude แรงๆขอ strong โอเคกลับมานี่อีก1 2 1 2 3กลับ แพรว แพรว concentrate เดินกลับไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ก็บอกทุกอย่างแล้วไม่รู้เขาจะ get หรือเปล่าในสิ่งที่เราพูดก็พยายามสุดๆแล้วอะ
สวัสดีครับ อ่ะ
นั่นดิ
เอ็ได้ข่าวว่าเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะเขาห้ามใส่ชุดมาไหมเหรอคะ
อันนี้ชุดพี่เก๋เอามาเองค่ะ
ชุ
ดนากาล่าค่ะ
โอเคโอเค
คือพี่เก๋รู้ได้ไงเรื่องชุดเอามาได้ยังไง
ผิดตรงไหนคะบี
คือแคมเปญมันควรจะต้องรู้วันนี้หรือเปล่าแข่งวันนี้รู้วันนี้
ในกติกามันไม่มีบอกตรงไหนเลยว่า คุณห้ามใส่ชุดราตรี มาซ้อม
โกงป่ะ
Opening พร้อมไป จะหยุดทำไมอะเดินไปเลย อย่านางงามอย่านางงามอมยิ้ม มองนี่ มองตรงนี้ วันนี้เครียดมาก นาโตะ กินยาแก้เมาเรือไปเม็ดครึ่ง พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเดินอะไรเดินไม่รู้เรื่องเลยมึนเดิน ไม่ได้เลย หนูตื่นเดี๋ยวนี้เลยหนูตื่นเดี๋ยวนี้เลย
กินน้ำมะนาวไปแล้ว
หนูเดินอย่างเงี้ยรู้ไหม หนูกำลังเดินอยู่อย่างเงี้ยสวยไหมล่ะ ไม่หยุด เดินเลยไม่หยุด พอเสร็จแล้วมากลาง ไม่ เฮ้ยเคยเดินแบบกันเปล่าวะ พอนี่มันคือ finale พอเสร็จแล้วเนี่ยหนูเดินกลับแล้วหนูลงเลยปะกลับไปที่ห้อง ทำไม่ได้เลยเนี่ยสองคนหมุนไม่เป็นธรรมชาติเลยวันนี้ปะลงปะ TeamLukkade จะต้องเดินให้มันพอดีพอดี เพราะมันเป็นชุดราตรี แต่เด็กจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เจสซี่เดินหลุดเวทีไปแล้วถ้าเป็นเวทีจริงอะแล้วหนูก็จะ แพ้ค่ะ
ย้ำมากหลายทีว่า concentrate สุดท้ายก็พลาด